สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราก็มาสวนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าได้เยอะแค่ไหนนะคะไปดูกันค่ะคุณผู้ชมค่ะไปค่ะ ค่ะได้เยอะเลยนะนี่นี่นี่แล้วเมื่อไหร่จะหมดละคะ อันนี้ผัก เขาเรียกผักอะไรอะขมๆอะ เนี่ยค่ะสะเดานะยอดสะเดานะคะ และอันนี้ผักขี้เหล็กนะถุงใหญ่เลย ตอนนี้มันกำลังเริ่มเด็ดค่ะนี่ค่ะ นี่กำลังเริ่มเด็ดนะคะนี่ค่ะ เอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จละคะเยอะนะคะคือว่าจะเอาไปใส่ตู้ไว้นะคะ นะคะ เด็ดไปพักนึงแล้วนะคะ และแค่เนี้ย วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะข้างนอกนะคะนี่ค่ะ นี่เห็นไหมเอ่ย ดูบรรยากาศนะคะเห็นไหมเห็นไหมแสงมันย้อนนะ อันนี้อยู่ ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ ต้องไปถ่ายทางโน้นให้ดูนะคะวิวนะ แสงมันย้อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกค่ะ อันนี้ปิดหูไว้นะคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีพวกอะไรอะตัวเนี่ย ตัวอะไรตัวลิ่นตัวอะไรเนี่ยตัวเล็กๆอะ เนี่ย ก็เลยปิดไว้นะ มันชอบกัดหูนะคะ <laughs> เนี่ยอ่อนๆทั้งนั้นเลย อ่อนๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย งาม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  อ่อนๆเนี่ย อ่อนมากเลยนะเห็นแล้วอดไม่ได้นะที่จะเก็บนะอันนี้มันจะเอาไปใส่ในฟิตไว้นะคะต้มแล้วก็อัดใส่ในฟิตไว้เผื่อว่าไม่มีกับข้าวแล้วมันก็จะเอามาทำกับข้าวกินนะคะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะ งามๆนะคะ งามงามงามนะคะ เยอะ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 เอาออกเอามาให้ดูไม่หมด นี่ งามๆเลยนะนี่ ขี้เหล็กนะคะ ไม่ใช่เรื่องขี้ๆใช่ไหมประโยชน์มันเยอะมากเลยนะคะ คนที่ว่านอนไม่หลับนะคะ ก็สามารถที่ว่าจะเอามากินแล้วก็ทำให้ นอนหลับได้ดีนะคะสรรพคุณของเขานะคะผักขี้เหล็กนะคะ แล้วก็ คนทางถิ่นอีสานทางเหนืออะไรเงี้ยเขาก็ส่วนใหญ่เขาก็จะเอามาแกงใส่ใบย่านางนะใบชะอม ใส่เข้าไปแล้วก็พวก หนังวัวหนังควายอะไรเงี้ยหนังหมูอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นพวกขาหมูอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยเขาก็จะเอาใส่ด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะใส่ใบยะนางนะน้ำใบยะนางเข้าไปด้วยนะคะทางเหนือทางอีสานนะแต่ทางเหนือส่วนใหญ่ จะไม่ค่อยใส่น้ำใบยะนางนะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะแกงเลยนะคะ แบบที่วันแกงแหละ แต่ทางอีสานเขาจะใส่พวกชะอมด้วยนะ ใส่ชะอมแล้วก็อะไร น้ำใบยะนางด้วยนะคะ แล้วก็ใส่อะไรอะต้นหอมด้วยใช่ไหมต้นหอมนะ เขาจะใส่เลยแต่ทางเหนือเขาไม่ใส่ แล้วบางทีเขาก็จะเอาไปแกงแบบ ใส่ปลาย่างปลาแห้งอะไรเงี้ยทางเหนือนะแกงแบบง่ายๆต้มน้ำทิ้งแล้วก็โคกโคกโคกน้ำพริกใส่แล้วก็ เอาปลาใส่นะ นั่นแหละแค่นั้นอะก็ไม่ใส่อะไรมากมายนะทางเหนือเขาไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะ ตัวนี้เริ่มมาแล้วนะคะตัวลิ่นตัวอะไรตัวอะไรตัวเล็กๆนะมันชอบมาตอมนะนี่ขนาดมันใส่ยากันยุงแล้วนะมันก็ยัง เป็นอยู่นะคะค่ะเดี๋ยวเรามาเด็ดผักกันนะคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็ได้ ขมๆอีก <laughs> โอ้ยแต่ละอย่างขมทั้งนั้นเลยนะอันนี้ก็อันนี้ ดอกแคนะดอกแคอันนี้เป็นดอกแคบ้านแต่เรามาปลูกที่ป่านะคะนี่ค่ะ ออกแล้วนะเมื่อกี้มันไปเด็ดมาต้นเล็กๆนะก็มีดอกแล้วนะคะ ก็เลยเด็ดมานะคะอันนี้เด็ดข้างทางนะคะ เด็ดผักกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ทางโน้นทางใต้นี่เขาก็จะส่วนใหญ่จะแกงกะทิกันเนาะ ผักขี้เหล็กนะคะแกงกะทิกัน ส่วนใหญ่นะ ไม่รู้เขาใส่อะไรบ้างนะทางโน้นนะ แกง ใส่กะทิอ่ะส่วนใหญ่ทางโน้นเขาจะแกงกันแบบนั้นเขาจะแกงไม่เหมือนกันกับทางบ้านเราเนาะ โอเคนะมันขอเด็ดผักก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ ให้ไปดูบรรยากาศด้วยนะแล้วก็มานั่งเด็ดผักนะคะแบบ <laughs> จากอยู่บ้านเราก็มาสวนบ้างนะคะใช่ไหมใช่ไหมก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะก็มีอะไรก็เตรียมมานะมีข้าวอะไรก็เตรียมมาเอาข้าวเหนียวมาอะไรเงี้ยหมูอะไรก็ทอดมากินที่นี่ค่ะ ลูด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 ให้อันนี้เลยนะ แบบว่าอ่อนๆเนี่ยแล้วก็ลูดลูดลูดเอาหมดเลยนะคะยอดก็เด็ดเลยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวต้มไปแล้วเขาก็จะเปื่อยหมดเลยนะคะนี่ค่ะ แก่ๆก็ไม่ต้องเอานะคะ เพราะมันเยอะแล้วนะ ง่ายๆเนาะ ไม่ได้ซื้อได้หานะคะเก็บข้างทางนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าได้ประมาณเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูนะคะ ระหว่างที่เด็ดผักคุณผู้ชมคะ โอ้ ทั้งฝนทั้งลมนะเปียกหมดเลยนะคะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะโอ้ แกล้งแกล้งนะฝนแกล้งนะคะ ดูสภาพ เปียกหมด ดู แป๊บเดียวแล้วลมมันเข้าพาฝนเข้ามาในใต้ถุนบ้านนะคะ โอ้โหสุดยอดเลยนะ นี่นะคะบรรยากาศนะคะ เปียก หมดเลยนะคะ คุณผู้ชมคะได้เยอะเลยนะคะเป็นถุงเลยนะคะที่เด็ดเมื่อกี้นะคะนี่ เป็นกองเลยนะอันที่แก่ๆเราก็ไม่เอานะคะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ งามเลยนะงามยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะนี่นี่นี่ค่ะ โอเคนะคะคุณผู้ชมค่ะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมกันตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปกันเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากด้วยนะคะ กดกระดิ่งดำไว้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ